มหาวิทยาลัยสยาม ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา และเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษา เพื่อพัฒนาบัณฑิตอุดมคติไทย จัดการประชุมใหญ่ทางวิชาการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในหัวข้อเรื่อง ยุทธศาสตร์การพัฒนาไทยให้ก้าวไกลสู่ประชาคมอาเซียน โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์เกษม วัฒนชัย นายกสภามหาวิทยาลัยสยาม เป็นประธานเปิดงาน พร้อมบรรยายพิเศษเอาเป็นว่าไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันค่ะ
ปีนี้ สองพันสิบสอง ยี่สิบสอง ปีมา ยี่สิบสอง ปีมาเนี่ยโลกทั้งใบไม่แบ่งเป็นสองขั้วอีกแล้วไม่แบ่งเป็นสองค่ายแล้ว โลกทั้งใบนี่เป็นโลกใบเดียวกัน เราเลยใช้คำว่า globalization ได้ง่ายขึ้น โลกาภิวัตน์เกิดจริงหลังจาก หนึ่งเก้าเก้าศูนย์หลังสงครามเย็น เราจะไปเที่ยวปักกิ่งก็ได้ไปเที่ยวมอสโกก็ได้สมัยก่อนไปไม่ได้ไปแล้วตำรวจจับ พอมาลงดอนเมืองก็โดนตำรวจจับเดี๋ยวนี้ไปได้หมดละเพราะฉะนั้นการถ่ายทอดความคิดประสบการณ์ความเห็นเนี่ยของคนทั้งโลกเป็นไปได้ง่ายขึ้น
ซึ่งภายในงานยังมีการอภิปรายในหัวข้อเรื่อง กระบวนการการเรียนดีเพื่อสร้างบัณฑิตไทยสู่ประชาคมอาเซียน โดยการอภิปรายในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากดรพรชัยมงคลวนิช อธิการบดีมหาวิทยาลัยสยาม ร่วมบรรยายอีกด้วยค่ะ
ทำอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าโอกาส ที่เราจะเป็นหนึ่งในสิบหนึ่งในห้าสิบเนี่ย มันอาจจะมีน้อยในช่วงเร็วๆนี้ แต่ผมเองผมกลับมองว่าจุดที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ทำอย่างไรเราสร้างผลผลิตให้ ให้ผลผลิตเนี่ย ดีน่าจะดีกว่าการที่เรากรอกแบบฟอร์ม แล้วก็พยายามที่จะแข่งกันเป็น ranking ผมคิดว่าบางมหาลัยบางมหาลัยในประเทศไทยก็อาจจะมีโอกาสเป็นหนึ่งในร้อยห้าสิบหรือหนึ่งในสองร้อยแต่บางมหาวิทยาลัยก็คงไม่มีโอกาสเป็นอย่างนั้นแต่เรามีโอกาสเท่ากันที่จะสร้างบัณฑิตของเราให้มีความรู้ และความสามารถ ผมคิดว่า อยากจะเน้นเรื่องนี้นักศึกษาเนี่ยเขาสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองได้เขาสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนตัวเขาเองนะครับเพราะแน่นอนเราคงจะ ไปบอกไม่ได้ว่าเขาเรียนกับเราแล้วเนี่ยเขาจะต้องทำอาชีพนั้นอาชีพเดียวตลอดไปคงเป็นไปไม่ได้สิ่งที่เราได้ทำไปในขณะนี้ก็คือเราเปลี่ยนวิชาศึกษาทั่วไปนะครับอาเซียนในโลกยุคใหม่ นะครับเป็นวิชาที่ทุกคนเรียน เราได้ปรับเปลี่ยนจากการเรียนภาษาอังกฤษ เป็นภาษาต่างประเทศวิชาเดียวเรามีภาษาต่างประเทศที่สองด้วยนะครับซึ่งอาจจะเป็นภาษาของอาเซียนหรือภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่นนะครับเราพยายามเน้นจำนวนนักศึกษาให้มีประสบการณ์ในลักษณะ co-op แต่ co-op ของเราเนี่ยเราจะเป็นเขาเรียกว่า co-op ที่เน้นเรื่องนวัตกรรมเป็น innovative based co-op การเรียนรู้จากการสอนและการเรียนเนี่ยน่าจะเป็นการสร้างหรือเป็นการ cultivate เป็นการสร้างออ องค์ความรู้และผู้ที่รับองค์ความรู้ขึ้นมาผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย น่าจะลองคิดดูนะครับว่า มันมันเป็นไปไหมครับว่าเด็กเอเชียเนี่ยไม่เฉพาะเด็กไทยเด็กเกาหลีเด็กไต้หวันหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องเรื่องเกี่ยวกับการที่เรามีแกประหว่างผู้เรียนกับผู้สอนเนี่ยค่อนข้างมากหรือเปล่า มันเป็นที่ ผลผลิต มันเป็นทุกที่ ผู้สอนหรือเป็นที่กระบวนการผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเราน่าจะลองคิดดู
นับว่าการจัดการประชุมในครั้งนี้เป็นการพัฒนาการศึกษาไทยให้พัฒนาไปข้างหน้า นอกจากนี้ยังเป็นการให้อาจารย์และนักศึกษาได้ปรับตัวการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอีกด้วยค่ะ